กรมส่งเสริมการเกษตรได้ใช้ระบบการฝึกอบรมและการเยี่ยมเยียนเกษตรกร Training and Visiting System หรือ T&V System มาใช้เป็นระบบส่งเสริมการเกษตรของประเทศไทย ตั้งแต่ปี 2520 เป็นต้นมา ซึ่งในระบบดังกล่าวเน้นการฝึกอบรม การเยี่ยมเยียนเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง การเพิ่มอัตรากำลังและวัสดุอุปกรณ์สำนักงาน ประกอบด้วย 5 องค์ประกอบดังนี้ 1. การถ่ายทอดความรู้ 2. การเยี่ยมเยียน 3. การจัดการข้อมูล 4. การสนับสนุน 5. การนิเทศงาน สำนักงานเกษตรอำเภอเนินขามได้นำระบบส่งเสริมเกษตร T&V System ไปขับเคลื่อนงาน โดยการถ่ายทอดความรู้ การเยี่ยมเยียน และการสนับสนุนเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ในพื้นที่ตำบลเนินขาม ให้รวมกลุ่มกันจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนเกษตรแปลงใหญ่มันสำปะหลังเนินขามพัฒนา ซึ่งเริ่มแรกเกิดจากการจัดตั้งเป็นกลุ่มแปลงใหญ่มันสำปะหลังบ้านเขาราวเทียน เมื่อปี 2559 มีสมาชิกเริ่มแรกจำนวน 51 ราย ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวนทั้งสิ้น 63 ราย
ผมศักดิ์ชัยเหลืองรุ่งทรัพย์นะครับ ก็เป็นประธานแปลงใหญ่บ้านเขาละเทียนนะครับ ปัจจุบัน ซึ่งก่อนที่จะเกิดมาตั้งแปลงใหญ่นี้ ผมก็ได้เป็นกรรมการสพกก่อนนะครับ เมื่อปี 59 ซึ่งต่อมาก็ได้รับการสนับสนุนของโครงการ 9101 ได้งบประมาณมาจัดทำปุ๋ยอินทรีย์ปั้นเม็ดนะครับ ซึ่งถัดมาก็จะได้ของงบประมาณการแปรรูปมันสำปะหลังคือได้เครื่องโม่ขนาดเล็ก ถัดมาก็ของบประมาณ 3 ล้าน คือขอมาได้2ล้าน9แสนเศษนะครับ ก็ได้จัดทำลานโกดังนะครับ กิโล เครื่องชั่งอัตโนมัติ แล้วก็เครื่องกระจายปุ๋ยคอกนะครับ ดินบ้านเรานะครับเป็นที่ยังไงล่ะที่ลาดเทนะครับ ซึ่งว่าถูกกัดชะล้างของดินไปทุกปีนะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็ดินก็เสื่อมโทรมแล้วก็ใส่ปุ๋ยเคมีก็ต้องใช้ปริมาณที่มากขึ้น ก็เลยได้ทำปุ๋ยอินทรีย์ปั้นเม็ดขึ้นมา ซึ่งตัวนี้ทางกลุ่มค่อนข้างจะภูมิใจมาก เพราะมันในระยะ 3 ปีแรกนะครับ ซึ่งเราทำกันเราสามารถลดต้นทุนได้ไปตกปีละ 300,000 กว่าบาทนะครับ 3 ปีเนี่ยจะตกประมาณ1 ล้านถึงไม่ถึงคงใกล้เคียงนะครับ ก็ตรงนี้เป็นการที่ลดปุ๋ยเคมีลงไปได้ แล้วก็ช่วยบำรุงปรับปรุงบำรุงดินให้ฟื้นตัวกลับมาได้ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือปัญหาคือเรื่องน้ำเพราะบ้านเรานะครับ อยู่นอกเขตชลประทาน พัฒนาที่ดินเขาก็ได้มาสนับสนุน แต่ทีนี้ชาวไร่เราก็ไม่ค่อยจะอยากจะเอากันตรงที่ว่าปัญหาของว่าเสียที่ ซึ่งเมื่อปี 62 นะแล้งหนักนะครับ ปีนั้นนะเป็นปีปัญหาใหญ่ของเกษตรกรเลย ซึ่งว่าประสบปัญหาการขาดทุนเลยต้องบอกว่าขาดทุนเลย ส่วนที่ผมกล่าวมานั้นนะครับ คือก็เป็นผลชนวนของผลกระทบของเกษตรกรเรานะครับ ถัดมาก็เลยได้มีการ รวมตัวกัน จัดตั้งขึ้นโดยทางเกษตรอำเภอได้แนะนำว่าเราสามารถจะจัดตั้งกลุ่มได้ไหม ปรากฏว่าได้ดำเนินการจัดตั้งขึ้นได้
ผลงานความสำเร็จที่ผ่านมา 1. เน้นการดำเนินกิจการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 2. สมาชิกสามารถลดต้นทุนการผลิตมันสำปะหลังได้ โดยการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน ร่วมกับการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ 3. กระตุ้นเศรษฐกิจภายในชุมชน โดยการใช้วัตถุดิบภายในชุมชนผลิตเป็นปุ๋ยอินทรีย์ 4. เพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตร ด้วยการแปรรูปเป็นมันเส้น และนำมูลสัตว์ ซึ่งเป็นของเสียจากการเลี้ยงสัตว์มาผลิตเป็นปุ๋ยที่ดีมีคุณภาพ 5. อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ โดยการลดการใช้ปุ๋ยเคมี และ 6. สร้างรายได้เสริมและสร้างการเรียนรู้ให้แก่สมาชิก และเกษตรกรภายในชุมชน ความยั่งยืนของกลุ่ม ปัจจุบันกลุ่มมีความเข้มแข็ง สามารถดำเนินกิจการได้อย่างต่อเนื่อง มีเงินทุนหมุนเวียน ขยายกิจการโดยระดมหุ้นจากสมาชิก คณะกรรมการบริหารงานด้วยความโปร่งใสตรวจสอบได้ จนเป็นที่ยอมรับของสมาชิกและชุมชน อีกทั้งยังเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ด้านการลดต้นทุน และเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตมันสำปะหลัง และด้านการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ปั้นเม็ด โดยมีสำนักงานเกษตรอำเภอเนินขาม และหน่วยงานภาคี เป็นที่ปรึกษาและให้คำแนะนำ ในอนาคต กลุ่มจะดำเนินการแปรรูปมันสดเป็นมันเส้นจำหน่าย เพื่อเพิ่มมูลค่าและช่องทางการตลาด โดยจัดซื้อเครื่องสับมันสำปะหลัง และรับซื้อมันสดจากสมาชิก